เมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผม เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยแล้วก็หลายปีเช้านี้ ไปเที่ยวกระบี่ จะไป
อ๋อช่วงนี้โชว์ลีลาหน่อยนะ เอาสาวๆจะว่าไงว่าไง สู้ไหมสู้ไหม แหมช่วงนี้ใครลุกขึ้นมานี่ขอให้เงินเดือนขึ้นเลยแล้วกันนะ เอาเท่าไหร่เนี่ยคุยกับฝ่ายบุคคลได้เลยนะ เอายาวไปยาวไป เชฟเชฟเชฟ